สัญญาที่พุ่งออกมาเป็นอย่างนี้ฮะเหมือนหน้าคนอ่ะ หน้ายิ้มใส่หน้ากับสัญญาโลโก้เนี่ยท่านหลายคนโลโก้ผิดเดี๋ยวยังไงเอามาไว้บนโต๊ะผมถ้าใครมีนามบัตร โลโก้บางอันเนี่ยเจ๊งตั้งแต่แรกละไอเนี้ยมีการแบ่งแยกมรดกเกิดขึ้นนะ มีการแย่งมรดกเลยเพราะว่าสัญญามัน 50-50 รู้ไหมโครงการบางโครงการขาย30 ปียังไม่หมดเลยเพราะว่าสัญญาผิดไม่เอ่ยชื่อนะเพราะว่ามันอัดเทป ผมบอกถ้าไม่อัดเทปผมพูดเยอะนะกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวไปบูลลี่กันใช่ไหมประเด็นคือ ตึกนี้สร้างเสร็จขายยากเพราะว่าสัญญาวิ่งเป็นโลงศพ ทำไมแถว ที่ไฟไหม้เนี่ย ไฟไหม้แถวนี้ใช่ไหม
สัตหีบ
สัตหีบเนี่ย ตัวอาคารผิดตั้งแต่ข้อที่1 สีผิดตัวหนังสือผิดโลโก้ผิดไม่ใช่ฮวงจุ้ยนะครับฮวงจุ้ยมันลมและน้ำไม่เกี่ยวนี่เป็นวิชาสัญญาวิทยาเรียนระดับปริญญาเอกผมสอนวิชานี้
อืม
ได้ A บวกตอนเรียน วิธีการถอดสัญญา สัญญาที่มันพุ่งใส่หน้าผู้ซื้อเปรี้ยง และผู้ซื้อตัดสินใจควักกระเป๋าซื้อเนี่ยหรือสัญญาวิ่งเปรี้ยงในโฆษณา15 วิ แล้วไม่ซื้อเลยไม่ดูไม่รู้เรื่องแปลว่าโฆษณา F คือไม่สามารถแตะต้องผู้บริโภคได้ หรือการออกแบบโลโก้และไปทำร้ายโครงการของคุณโอ้โหหนักนะ ไม่ใช่เป็นความเชื่อนะครับเป็นวิชาหนึ่งเรียนกันถึงปริญญาเอก ประเด็นก็คือ สมมุติท่านทำโครงการสปาแต่สัญญาท่านเป็น ไฟเป็น quick ไม่เป็น slow motion ท่านเจ๊ง ท่านทำโรงแรมสัญญาคือ sleep ถ้าเข้าไปแล้วไม่ค่อยหลับแปลว่าผิด เพราะโรงแรมมันสัญญาเป็นผู้หญิงด้วยนะ ท่านทำโรงแรมแบบล้อแบบผู้ชายเจ๊งครับ นะสัญญาที่พุ่งออกไปเนี่ยเรื่องนี้เอามาทำอะไรรู้ไหมเอามาทำโฆษณาริมทางด่วนเอามาทำกราฟิกสี นะบน รถไฟฟ้าโฆษณา15 วิ ในทีวี สัญญาที่พุ่งออกไปแม้กระทั่งฟอนต์ตัวหนังสือแม้กระทั่งสีแม้กระทั่ง keyword copywriting มันเป็นสัญญาที่ส่งเสริมธุรกิจคุณหรือเปล่า สถาปัตยกรรม มันเป็นโลงศพหรือเปล่าซาติก้าผับ เอาไม้กางเขนมาอยู่ตรงเวที ตัวอาคารสี่เหลี่ยมสีขาวโลงศพ ทำพิธี สวดศพ แล้วมันไม่เจ๊งหรอครับ นั้นความเจ๊งเนี่ยมันอยู่ ในวิชาการลึกซึ้งหลายอย่างที่เราไม่เข้าใจ เราเรียนวิชาแบบนี้กัน เพื่อให้สัญญาออกมาเป็นบวก ตั้งชื่อรู้ไหม ชื่อบางคนเนี่ย แปลว่าเลวอ่ะ มันทำดีก็ยากนะเพราะชื่อยังเลวเลยโดนแช่งทุกวันอ่ะไอ้เลวไอ้เลวแต่อาจจะไม่ใช่คำว่าเลวนะ ผมไม่กล้าเอ่ยชื่อคำไหน แต่มันมีบางคำที่มันสัญญามันบวกมาแล้วเป็นคำว่าเลว พูดง่ายใช้โลลิงเยอะเกินไปก็ไม่ถูกเลวล้น ลวกลนลนโลเลลอลิงเห็นไหม อันผมจะไม่ค่อยใช้ลอลิง เพราะลอลิง มันเป็นลบซะเยอะกว่าบวก ลุกลี้ลุกลนหลอกแหลกโลเลเห็นไหมมันเป็นลบหมดเลยประจุลบเป็นลอลิงฉะนั้นโลโก้ที่เป็นลอลิงเราจะไม่ใช้เพราะมัน negative ซะส่วนใหญ่นะ แค่ภาษาตัวเดียวอยู่ในคำชื่อภาษาอังกฤษมันคำแสลงหรือเปล่าตัวภาษาเนี่ยพอมันเป็นโลโก้เนี่ยมันฆ่าคนหรือเปล่า เรื่องนี้ใน Time Magazine เนี่ยตอนที่บินลาเดนเขายังมีชีวิตอยู่ ตอนนั้นอเมริกาต้องการ กำจัดบินลาเดน CNN เป็นหน้าปกเป็นบินลาเดน แต่ข้างหลังเนี่ยเป็นตัวกากบาทโดยที่ไม่รู้ตัวว่าเป็นกากบาท สื่อให้เห็นว่ามึงตายแน่ ซีเรียสนะฮะและเรื่องนี้เรื่องจริง ฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้คุณจะเข้าใจว่าหลักการทำสัญญาวิทยาคือสัญญาที่มันพุ่งออกมาจาก Space พุ่งออกมาจากกราฟิกพุ่งมาจาก2มิติถ้าคุณคิดไม่เป็นประจุลบวิ่ง ภาษาผิด แช่งเลยนะ ตั้งชื่อลูกผิดเจ๊งตั้งแต่ปีแรกแล้วอีกครึ่งหนึ่งต้องคือความขยันของเขาความ ในกายภาพแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยต้องไม่ผิดก่อน เพราะประจุลบผิดตั้งชื่อผิดเนี่ย ลูกจะหลอกแหลกตั้งชื่อหลอกแหลกก็จะหลอกแหลก ตั้งชื่อให้ดี ตั้งชื่อโครงการให้ดี มันเป็นจุดเริ่มต้นของ DNA ที่1ถ้าชื่อ ไม่มืออาชีพไม่สะท้อนความดีไม่สะท้อนนโยบายขององค์กรก็จบ ชื่อเสร็จสัญญาที่ชื่อออกมา create ต่อเป็นโลโก้เป็น branding เป็นการใช้สี เป็นสัญญาเป็นกราฟิกเป็น signage เป็น CI เป็น space เป็น architecture เป็น landscape เรื่องเดียวกัน เพราะมันพร้อมจะพุ่งใส่หน้าคุณ เหมือนผมมาโรงแรมนี้ สัญญาที่ผิดคือเสากลางห้อง นึกออกไหม สัญญามันผิดใส่ผมผมก็ข้างหน้าผมก็จะหาวิธีแก้แล้ว ว่าเสาอยู่กลางห้องนี้นั่งไม่ work กับคนที่หลบหน้าผมอยู่เนี่ยผมไม่ได้จ้องตาเธอเนี่ย เธอต้องหานั่งแถวนี้ใช่ไหม เพราะผมไปดูจอไม่เห็นอรรถรสครั้งหน้า